สวัสดีเด็กๆป.4 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูหญิงก็จะนำเรื่องเกี่ยวกับอาชีพหลักของชาวไทยหรือของคนไทยนะคะ มาสอนในวิชาการงานอาชีพป.4 นะคะลูก อาชีพหลักของชาวไทยนะคะ อาชีพที่ถูก เทคโนโลยีแทนที่นะคะ สมัยก่อนนะคะ ดวงไฟตามถนนเป็นตะเกียงนะคะ ตะเกียงน้ำมันที่ต้องมีคนจุดนะคะ ถึง จะสว่างนะคะ อาชีพคนจุดตะเกียงจึงเกิดขึ้นนะคะ หน้าที่ของพวกเขาคือการเดินจุดตะเกียงบนถนนทีละดวงทีละดวงนะคะ เด็กๆ ในสมัยก่อนยังไม่มีไฟฟ้านะคะลูก ในยามพลบค่ำเนี่ยและคอยเติมน้ำมันตะเกียงให้ส่องสว่างอยู่ตลอดทั้งคืนนะคะ เป็นอาชีพที่เรียบง่ายแต่ก็เหนื่อยไม่เบานะคะ ทุกวันนี้ดวงไฟตามถนนเปลี่ยนไปแล้วนะคะลูกใช้ระบบไฟฟ้าเปิดปิดเองได้อัตโนมัติ มีการตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอาชีพคนจุดตะเกียงก็หายไปแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นอาชีพของคนไทยอาชีพหนึ่งที่หายไปแล้วนะคะ เมื่อราว100 ปีที่แล้วนะคะปุถุชนคนทั่วไปก็ต้องตื่นเช้าไปทำงานเหมือนกับเรานะคะ ในปัจจุบันในการตื่นสายก็เป็นปัญหาที่อยู่คู่กับคนทำมาหากินมาช้านานนะคะ สมัยนี้เรามีนาฬิกาปลุก แต่คนสมัยก่อนเขาใช้อะไรปลุกกันนะคะคำตอบก็คือเขาใช้บริการคนปลุกตอนเช้านะคะลูก เมื่อก่อนมีอาชีพคนปลุกตอนเช้าด้วยนะคะ ที่จะไปเคาะหน้าต่างนะคะ ห้องนอนให้เราลุกขึ้นมาจากเตียงนะคะ เวลาที่ได้ตกลงกันไว้แน่นอน ว่าอาชีพนี้ถูกแทนด้วยนาฬิกาปลุก อาชีพนี้ก็เป็นอาชีพของคนไทยนะคะ ลูกก็คือ ก็ใช้ไม้นี่แหละเคาะตามหน้าต่างนะคะ แล้วก็ปลุกตอนเช้านะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ ลิฟต์ในยุคแรกๆไม่ได้สั่งง่ายด้วยปลายนิ้วมือนะคะ สมัยนี้ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงต้องมีคนคุมลิฟต์นะคะ สมัยนั้นสมัยที่ผ่านมาแล้วนะคะ คอยควบคุมโดยใช้คันโยกและกลไกต่างๆ ปัจจุบันลิฟต์ทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะคะ และควบคุมได้ง่ายด้วยการกดแค่ปุ่มเดียว ใช้นิ้วกดแค่ปุ่มเดียว เราจึงไม่ต้องมีคนคุมลิฟต์มายืนเป็นเพื่อนเวลาขึ้นลงลิฟต์นะคะ สมัยก่อนจะมีพนักงานเนี่ยนั่งอยู่ในลิฟต์คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ควบคุมนะคะ การขึ้นการลงของลิฟต์นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะ อาชีพหลักของชาวไทยนะคะ อาชีพหลักของชาวไทยก็คืออาชีพทำนานั่นเองนะคะ เป็นอาชีพส่วนใหญ่ของคนไทยตั้งแต่อดีต เพราะคนไทยกินข้าวเป็นอาหารหลัก ผู้ประกอบอาชีพทำนาเรียกว่าชาวนานะคะ อันนี้เป็นรูปภาพชาวนานะคะลูก อันนี้ไถนานะคะ เมื่อก่อนเราจะใช้ โคหรือกระบือเนี่ยในการใช้แรงโคหรือกระบือเนี่ยในการไถนานะคะ ปัจจุบันนี้มีเครื่องจักรขึ้นมาแทนนะคะ ก็คือรถไถนานี่เองนะคะ แล้วก็ ขึ้นมาอีกพัฒนาขึ้นมาอีกก็คือรถไถนาที่เราบังคับได้ ภาพที่แล้วจะเป็น รถไถนาเดินตามนะคะ พิธีการทำนาทำยังไงบ้างนะคะก็คือขั้นตอนแรกก็จะมีการทำขวัญข้าวการทำขวัญข้าวเป็นพิธีกรรมสำคัญของชาวนานะคะที่แสดงออกถึงความกตัญญูและความเคารพต่อผู้มีพระคุณนะคะโดยเฉพาะข้าวนะคะถือเป็นสิ่งที่ หล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ให้อยู่รอดนะคะโดยเฉพาะคนไทยเรา ต้องกินข้าวนะคะ คือจะไม่ค่อยเหมือนกับต่างประเทศต่างประเทศเขาจะเน้นหนักไปทางขนมปังหรือธัญพืชอะไรประมาณนั้นแต่คนไทยเกิดมาต้องกินข้าวนะคะมีนาข้าวทำข้าวแล้วก็ทำเกษตรเกี่ยวกับนาข้าวนะคะ อาชีพที่สองที่เป็นอาชีพเกี่ยวกับ คนไทยนะคะก็คืออาชีพทำสวนนะคะลูกเป็นอาชีพที่ปลูกผักผลไม้หรือดอกไม้ต่างๆเรียกว่าชาวสวนนั่นเองนะคะนี่คือปลูกพริกนะคะชาวสวนนะคะไร่กะหล่ำปลีนะคะเป็นชาวสวนนะคะลูกไร่แตงกวานะคะเป็นชาวสวนไร่ทุเรียนนะคะเป็นชาวสวนไร่ดอกไม้ก็คือไร่ดอกดาวเรืองนะคะก็จะเป็นอาชีพชาวสวนนะคะ ต่อไปเป็นอาชีพทำไร่นะคะอาชีพทำไร่เป็นอาชีพที่ปลูกพืชไร่เช่นอ้อยข้าวโพดสับปะรดนะคะอาชีพนี้เรียกว่าอาชีพชาวไร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกอ้อยนะคะลูกเรียกว่าชาวไร่นะคะชาวไร่อ้อยนะคะอันนี้ถั่วดิน ภาษาบ้านเราถั่วดินแต่ว่าภาษากลางก็คือถั่วลิสงนั่นเองนะคะถั่วลิสงก็คือชาวไร่นั่นเองนะคะ ไร่สับปะรดนะคะเป็นชาวไร่นะคะลูกนะ อาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่สำคัญเกี่ยวกับคนไทยเลยก็คืออาชีพเลี้ยงสัตว์นะคะเป็นอาชีพที่สำคัญของคนไทยควบคู่กับการเพาะปลูกนะคะการประมงนะคะการเพาะปลูกและการประมงนะคะอันนี้อาชีพแรกเลี้ยงสุกรนะคะเลี้ยงหมูนั่นเองนะคะ อาชีพที่สองก็คือเลี้ยงไก่ไข่นะคะอันนี้เป็นไก่ไข่นะคะลูกเพื่อจำหน่ายไข่ของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็อาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่ ชาวไทยนะคะ ประกอบอาชีพ ที่เยอะพอสมควรก็คือ อาชีพประมงนะคะเป็นกำลังหลักในเรื่องการผลิตอาหารเพื่อป้อน แก่คนไทยทั้งประเทศและประเทศอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบที่แปรรูปแล้วปลาฟิชโชนะคะหรือว่านะคะทาโร่อย่างนี้เป็นต้นอันนั้นก็ทำมาจาก อาชีพประมงเหมือนกันนะคะเนื้อปลานะคะหรือปูอัดที่เด็กๆเคยกินนะคะอาหารทะเลสดนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับอาชีพประมงนะคะลูกนะ อันนี้นะคะเป็นอาชีพประมงนะคะ ประมง ต่อไปเป็นอาชีพอุตสาหกรรมนะคะที่อยู่กับคนไทยมาช้านานคือเป็นกิจกรรมที่ใช้ทุนและแรงงานเพื่อผลิตสิ่งของนะคะ อุตสาหกรรมครัวเรือนคืออุตสาหกรรมการผลิตง่ายๆเล็กๆมักทำกันในครอบครัวหรือหมู่บ้านนะคะลูกอันนี้เป็นอุตสาหกรรมเล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นงานจักสานต่างๆงานสานกล่องข้าวสานกระติกข้าวสาน ตะกร้ารองเท้าเสื่อทอเสื่อนะคะอันนี้จะเป็นอุตสาหกรรมระดับครัวเรือนนะคะ ต่อมาเป็นอุตสาหกรรมระดับโรงงานนะคะอุตสาหกรรมที่ผลิตในโรงงานนะคะก็จะทำในบริษัทหรือโรงงานที่เขาตั้งไว้นะคะต่อมาเป็นอาชีพค้าขายนะคะลูกอาชีพค้าขายเราเรียกผู้ที่มีอาชีพค้าขายว่าพ่อค้าหรือแม่ค้านะคะอันนี้นะคะลูกขาย สืบสานวัฒนธรรมไทยขายอันนี้ถั่วนะถั่วลิสงนะคะ ฐานวัดใจท้ายบท มีคำถามถามเด็กๆนะคะถ้าคนไทยในประเทศไม่ประกอบอาชีพชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงประเทศจะเป็นอย่างไรนะคะถ้าคนไทยในประเทศไม่ประกอบอาชีพชาวสวนชาวไร่ชาวนาชาวประมงประเทศเราจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวท้ายชั่วโมงเดี๋ยวครูหญิงหลังจากสรุปเนื้อหาแล้วครูหญิงจะมาสรุปหัวข้อนี้ให้ฟังนะคะ สรุปเนื้อหาหัวข้อนี้นะคะอาชีพของประชากรไทยส่วนใหญ่ยังคงเน้นที่อาชีพเกษตรกรรมอันเป็นอาชีพเดิมของชาวไทยนะคะเพื่อเป็นผู้ผลิตนะคะลูก เกี่ยวกับ อาหารการกินให้กับประเทศไทยให้กับประชากรในประเทศนะคะ ทีนี้นะคะ ครูหญิงจะมาในหัวข้อนี้ถ้าคนไทยในประเทศไม่ประกอบอาชีพชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงประเทศจะเป็นอย่างไรนะคะเด็กๆคะลักษณะทางภูมิศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยเหมาะสมกับการทำนาทำสวนทำไร่และก็ทำประมงนะคะเหมือนที่เขากล่าวว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวเพราะว่าประเทศไทยนะคะมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านหลายๆจังหวัดนะคะลูกดังนั้นการประกอบอาชีพชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงเนี่ยจึงเป็นอาชีพสำคัญนะคะเพื่อที่จะให้มีอาหารในประเทศไม่ขาดแคลนอาหารเหมือนประเทศอื่นๆมีข้าวไว้กินมีอาหารให้กินนะคะแล้วอีกอย่างคือเป็นอาชีพที่สำคัญส่งออกระดับต้นๆของประเทศโดยการส่งออกผลิตภัณฑ์เหล่านี้แหละเพื่อแลกเงินเข้ามาสู่ประเทศเพื่อให้เศรษฐกิจทางประเทศเนี่ยเดินหน้าไปต่อได้นะคะเพราะฉะนั้นความสำคัญของอาชีพชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงถือว่า เป็นอาชีพที่สำคัญต้นๆเลย คือเป็นผู้ผลิต นะคะ อาหารหรือว่าเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยให้กับชาวโลกแล้วก็ประชากรในประเทศไทยนะคะ ถ้าคนไทยในประเทศไม่ประกอบอาชีพเหล่านี้นะคะ ก็จะเกิดการนะคะไม่สมดุลทางอาชีพ ไม่เกิดอาหารประเทศจะขาดแคลนอาหารนะคะลูก แล้วก็จะมีผู้คนที่ขาดแคลนอาหารด้วยนะคะครูหญิงฝากอาชีพที่สำคัญเกี่ยวกับคนไทยนะคะ ไว้ด้วยนะคะ ก็คืออาชีพชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวประมงนะคะ ทีนี้นะคะครูหญิงสั่งงาน1ชิ้นนะคะลูกนะ ให้เด็กๆสำรวจนะคะ ประเภทอาชีพที่เกี่ยวกับนะคะ เกษตรกรที่มีอยู่ในท้องถิ่นชุมชนของเด็กๆนะคะ ให้หา มาอย่างน้อย3อาชีพ ไม่ว่าจะเป็นทำนาปลูกผัก นะคะ หรือเลี้ยงสุกรเลี้ยงไก่นะคะ ลูกนะ ให้สำรวจมาคนละ3ประเภทนะคะ3ประเภท เดี๋ยวครูหญิงจะ ลงไว้ท้ายนะคะคลิปวิดีโอนี้ด้วยว่างานทำอะไรนะคะ ก็คือให้สำรวจงานเกี่ยวกับอาชีพเกษตรกรที่อยู่ในท้องถิ่นที่อยู่ในชุมชนตัวเองอย่างน้อย3ประเภทด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การสอนวิชาการงานอาชีพเกี่ยวกับอาชีพที่มีอยู่ในประเทศไทยของเราที่มีอยู่กับบรรพบุรุษเรามาช้านานครูหญิงก็นำความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพิ่มเติมไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวถ้าสงสัยยังไงให้ถามใน Line Official ได้หรือใน Line Chat ส่วนตัวได้นะคะ วันนี้สวัสดีนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ